สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาดูตอนรอบดึกว่าจะมีคนช้อปปิ้งหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะอันนี้เราก็จะเข้ามาหน้าแอป Droprich นะครับ เราก็กดไปที่บัญชีนะครับ แล้วก็ดูยอดนะครับ ว่าจะมียอดคนช้อปปิ้งเข้ามาไหม เดี๋ยวเราลองกดเข้าไป นี่ เจ็ดพันเจ็ดสิบ บาทแล้วครับทุกคน ลองดูนะครับ นี่ refresh หนึ่งหมื่น กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาททุกคน มันคือแอปอะไรครับเนี่ย โอ้โห วันนี้ได้กำไรไปแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกเนาะ ไม่ต้องลงทุนนะครับ แค่โปรโมทแอปอย่างเดียวนะครับทุกคน ทีนี้เราจะมาดูว่ามันมีรายได้เข้ามาทางไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับทุกคน ถ้าใครอยากโหลดแอปนี้นะครับ ไปหาโหลดกันนะครับ นี่รายได้มันจะมาอย่างนี้นะคน นี่รายได้มันจะมาทีพันสองอ่าสองพันร้อยสี่ร้อยสามร้อยห้าร้อยสามพันกว่าสี่พันกว่าก็มีนะครับ รายได้ก็จะประมาณนี้นะคน ผมลองพิสูจน์ทำด้วยตัวเองมาแล้วนะครับ ก็คือทำสองเดือนนะครับ ยอดทะลุ หนึ่งแสน บาทไปแล้วนะครับ ใครที่กำลังเป็นหนี้อยากปลดหนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดแอปนี้มาลองใช้กันดูนะครับ ทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ